เออแทงทัวแทง ลงนรกซะกราบเลยเชิญครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมาอยู่กับเกม For Honor Runner Run คือวิ่ง Runner คือไม่รู้ แต่เรียก For Honor แต่กูเรียกว่า Runner งงอะเด้โถงง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน For Honor อันนี้เติมมึงเอามาทำไมนะกูไม่เอา For Honor นะครับ เป็นเกมระหว่างฝ่ายเอา เอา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  มึงจะบักทับเฮียอะไร เออ มีฝั่งอัศวิน ไวกิ้ง ที่ผมไม่ได้ปลดล็อกกันเลย แล้วไปปลดล็อกอันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้ ไวกิ้ง แล้วก็ซามูไร แล้วก็ จีน เราจะเพิ่มมาใหม่อีกเป็นฝ่ายของญี่ปุ่นมั้ง เฮ้ย ฝ่ายของไอ มีซามูไรต้อง อะไรนะ โหดินจาใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน แต่เคยแต่เห็นโทรอยู่สี่วันที่แล้ว นี่ผม กองทัพที่ดีสุดเลยไปเลยเลยครับชม เอ่อ มันมีอย่าง ป้องกันหรือโบกเป็นทิศๆก็จะได้ อันนี้เป็น เราก็ไม่รู้ เออไม่รู้โอเคเราไปกันเลย วู้ อ้าว มาแล้วท่านผู้ชม ไม่ได้มาหรอก เอ่อ ห้องมันหายากเหลือเกิน ถ้าไม่ใช่ตอนกลางคืนอ่ะ ห้องจะหายากแบบ สุดขั้ว ตอนนี้ไม่กี่โมง โทรศัพท์ เอ่อสิบบ่ายสองห้าสี่ ห้องหายากต้องไปตอนกลางคืนสักทุ่มสองทุ่มอาจจะหาเจอเยอะจะหาเจอง่ายอยู่นิดหนึ่งนะนิดหนึ่งตีหนึ่งนะ อันนี้ผมจะเล่นอัศวิน เหลือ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  เหลือ เอออัศวินด้วยแหละ เนี่ยอย่างที่อัศวิน และเด็ก รออะไรอ่ะ เย็ดเค เย็ด บุกเร็วบุกเร็วเราเออระวังเออ เออว้าไป let's go ผมไปซีแล้วผมไปซีบอทน่าจะอยู่บอทน่าจะไหว หรือเปล่า เย็ดเคสมัยก่อนมีภาษาอังกฤษลงไง ลงจะตายวะเนี่ย อ๋อทางนู้นมีทางนู้นมี
Lost Zone C.
เฮ้ยเสียงมา มาสิมา
You captured Zone C.
เฮ้ยเฮ้ยมึงไปไหน กูอัส บอทแม่งกวนตีนวะ บอทแม่งกวนตีนกวนตีน กวนตีนกวนตีน กวนตีนกวนตีนโดน เอ้ยกระซวกอืม เออเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน คือจากที่สูง แล้วก็กระโดดฟัน เอ้ยบอด หลบไปไอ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  อย่าอย่า ไอ้สัตว์อย่าตี ให้ตีกูกูตีมกลับนะ โอ้ยนี่คนนี่คน โอ้ยโอ้ย มึงเอาไง จะเอาไงจะเอาไง เฮ้อเฮ้ออย่ามาแหย่ม อย่ามาแหย่มกับพี่เอ้ยชิบหายปานาจะหมดกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว เอาสุด ดีก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนหา ยิงก่อนยิงก่อนนี้ก่อนเลือดเลือด อะไร เคเคเคบุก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 อะไร อืมตายเออ What the fuck เฮ็ดกัน อะไร ใครใครตายต่อหน้าต่อตากูวะนะ พี่บุกแล้ว พี่อ้วนอย่าเพิ่งตายลูกอืมอืม อืม อืม อะไรอะไรกูตีธรรมดาก็ได้ดีก่อนดีก่อนดีก่อน เพิ่ม เพิ่มพลังเพิ่มพลัง เพิ่มพลัง อ้าวเฮียเลนลินเลนลินเออ เด็ดเคเพื่อนกูตายตายนานโดนลุมสกรรม อย่าลุมสกรรมเพื่อนกูอย่าลุมสกรรมเพื่อนกู เพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนลุมลุมเฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยเฮลเฮลเฮล อะไรอะไรมึงตีอะไร อย่าโดนลุมโอ้ยกูแต่ ไอ้เหี้ยบอดแม่งเก่งเกิน เดี๋ยวมึงเจอนะไอ้ เอามึงโลไป มันมาช่วยกู มีการดูสกอร์ไม่ดูการดูสกอร์บอดด้วยนะ เป็นกูไปยึดซีก่อนเดี๋ยวกูจะแพ้ โน รีบยึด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 ไปรีบยึด เร็ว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 ไปไปยึด C C B A F G H I J K L V เอามึงไอ้ไวกิ้งไวกิ้ง ไอ้ไวกิ้งไอ้ไวกิ้ง เออ
You captured Zone C.
มันอยู่ไหนไอ้พวกขี้ลุม
You captured Zone A.
มึงเอาเอา เอา มวยจีนมวยจีนเหรอมวยจีน คนจีนจีน
You lost Zone C.
โอ้ยโอ้ย ที่มึงเฟี้ยวเหรอเฮ้ยแรงหมดแรงหมดค่ะ เยอะ ก็ตีมันก่อน โอ้ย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  มึงเก่งเหรอมึงเฟี้ยวเหรอ มึงเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอมึง เฟี้ยวโอ้ยเหี้ยจะตาย ชี้แย่งไอ้บอทบอทแย่งกู โอ้ยโอ้ย มึงมึงนี่เองมึง มึง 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 มึงขอ แทงหลังหน่อย โอ้ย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  เป็นหนึ่ง มูหลาน มูหลาน อืม อืมอืมไอ้เหี้ยแย่งกูอีกบอท อ๋อ เมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้อะไรกูไว้โดน ทวงหลังสักนิดหนึ่ง
Enemy team is breaking.
มาบอดกูจะ เอาเอากูขอกูขอกูขอเอ้ย หนึ่ง สองสามบอด เฮียมึงฟรีเหรอมึงโดน แทงหลังไป เอโดนิก มึงอยู่ไหนฮะ มึงอยู่ไหนมึงใช่ไหมที่ยึดจะ
Enemy team is breaking.
อยากตายเหรออยากตายกูขอลากมึงไป ลงนรกซะ ลงนรกไปซะ เอาเฮ้ยสี่สี่สี่เฮ้ยเพิ่งมึงไม่ดูสี่เลยเฮ้ย อิลูมินิกุสเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมึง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 จะช่วยเพื่อนมึง ตายไป พร้อมเพื่อนมึง ไป ตาย โดนกูลากซะ
Victory!
<laughs> ไม่เก่งกับคนแต่เก่งกับบอทไอ้สัตว์ เอ้ย เนี่ยบอท นี่ พันห้ากับห้าร้อยหกนาทีโหมันโคตรไวเลยตาที่อะไรดีนะไวกิ้งก็ไม่เอา ไวกิ้งมิโลก็ไม่เอา ซาซอซาซา ซามูไร เฮ้ย เอ้ยเอา เอาพี่ชายคนนี้ดีกว่าเวลสิบสี่เหลือคนนี้ดี เอานี้ดีเอานี้อันนี้อันนี้ เอาคนนี้ดีกว่าคุณพี่เตรียมพร้อม มึง ตาย รอมึงจะรออะไรกูตายบิดแล้วนะ เนอะยัดเค อยู่ข้างล่างว่ะ เอ้ยพวกมึงดิมึงดูดิมึงมีอะไรบอกว่าเพื่อนเฮ้ยไม่รู้ดิเพื่อนเราไปทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยศัตรูมาศัตรูมาเพื่อนเฮ้ยโลโลโลเราต้องการโลเร็วเพื่อนแล้วก็ป้องกัน โบก พวกมันมาแล้ว พวกมันมาแล้วฮะ โอ้โดนลุมแน่เลยฮะ
You lost Zone A.
กูไปทางนี้ดิกูจะไม่อยากโดนลุม
You captured Zone C.
มึง อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม โอ้ยอย่าอย่าเอออย่าอย่าอย่าเฮ้ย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 เป็นแค่บอทก็อย่ามายุ่ง มึงโดนกูแตงคอ เป็นแค่บอท เอาว่าไง มึงว่าไง มึงเอายังไงไอ้เชี่ยนี่ เชี่ยเป็นบอทแล้วกูไม่ห้าวเหรอ <laughs> หัวเราะยังมีคุณภาพ เอกูยืดมาขึ้นมาสิ ไอคนเนี้ยกูขอ อืม บอท หลบไปบอทอ่ะคน คนนี้ กูขอ อืม เฮ้ยอย่าตีดิ ไอไอเชี่ยนี่
You lost Zone A.
ไงมึงเอาไง มึงเอาไง โดนแค่ โอ้ยไอเชี่ยบอท ไอเชี่ยนี่ โอ้ยโอ้ยมึงเอากูกูขอ ขอ เออกูขอมึงโดนกูปาดคอ เออกูนั่งชมวิวก่อนไหมนะให้บอทตีกันเอง เฮ้ยเฮ้ยอัศวิน ไอเชี่ยอัศวินไอเชี่ย อัศวินโดนกู วันนี้ตาย เอาเอาเอากูตีใครอะกูไม่จะตีบอท เฮ้ยสวัสดีปี ใหม่
You lost Zone A.
ตาย ตีเพื่อน นี่เชี่ยตีขึ้นไม่ได้ ของกู มึงไปเลยกับบอทตัวอื่น เฮ้ยชี้ผาชี้ผาอย่าโดนลุม โอ้ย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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ครับพี่พี่ พี่อย่ามาเลยพี่ พี่ครับ เคยโดนดักกระจายพี่ เอ้ยพี่พี่กูพี่ผมขอโทษ พี่พี่ครับพี่พี่พี่ พี่ พี่ โอ้ยพี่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 โอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษผมขอโทษพี่
You lost Zone C.
โอ้ยพี่พี่ พี่ไอพี่มึงเจอตาย พี่นี่มัน
You captured Zone A.
เอามึง มาทำไมมาทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาทำไมมาทำไมเออ มึงนี่นะ ไปละ เอ้ยซีโดนซีโดน ซีโดนซีโดนซีโดน สัตว์ ไอ้เหี้ยแทงเพื่อนไม่ได้อีก
Zone C.
เอโดน เฮ้ยเจอเจอเจอ รีวิ่ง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 อะไรอะไรใคร mark อะไรไว้ช่างมัน วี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 เออติดอีก ตีให้ได้นะมึง ไอ้เชี่ยน่ะกูขอเองมึงมานี่เอาไง เอาไง เอาไง โอ้ยโดนลมโดนลมโอ้ยโอ้ยเช็ดเช็ดสายชิบหายชิบหาย อะไร อะไร อืมขอเจอหน้ามึงเป็นครั้งสุดท้าย ไอ้ชี้นี่เสื้อกูไอ้ชี้เนี่ย เสื้อกับกูทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้เอาไอ้เหี้ยกู เฮ้ยสี่โดนเลย พี่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ไอ้ พี่มึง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 คุยกับลากม่วง เฮ้ย รีวิ่ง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  เฮ้ยกูขอ อืม อืม อะไรครับเนี่ย
Zone C.
รีวิ่ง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  เลือดเลือดเลือดเยอะอยู่เลยไปแล้วกูวิ่งละ อืมอืมดูวัดอ่ะ อ่ะอ่ะ มัน ให้คุณลองทำท่าดิทำท่าดิ เฮ้ย ของกูไอ้เหี้ย รีบไปเรื่อยๆเลยชนะแล้วชนะบ่อยแล้วเฮ้ยอย่าขอข้าขอข้าอย่าหนีดิ อย่าหนีหลบไปหลบไปหลบ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ของกูของกู
You lost Zone C.
ของกู
You captured Zone C.
ไอสัตว์นี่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 ไหน ไปไหนมึงมานี่วันนี้ ไปไหนไปไหนกูไม่เล่นกับบอทแล้วกูเล่นกับมึงเองเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ เชี่ยกูจะตามไปทั่วโลกอ่ะมึงแย่งกูมึงแย่งกู โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงไปไหนมึงไปไหนไปไหนไปไหนมึงไม่ต้องมึงก็เอากู ไปไหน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 ไอ้สัตว์นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงดูเพื่อนมึงเป็น ครั้งสุดท้ายนะ เอามึงเอาเล่นกับกูเล่นกับกูอย่างงี้เหรอ เออ
Victory!
ขวย ขวย กูจะท้าปัดคอสักหน่อยแม่งโดน กูโดน กูกูก็ กูโดนมันแย่งรัด เฮ้ยมันมันมันเข้าบ่อลาวาไปอ่ะมันมัน เฮ้ยมันขี้โกงมันเข้าบ่อลาวาไปอ่ะมันมันชิงตายก่อนอ่ะมันขี้โกงเกินไปอ่ะ โอ้ยเกม เกมโถเกม โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับอันนี้ผมแค่เล่นแบบปกติเฉยมันมีเนื้อเรื่องหรือแบบ โหมดที่ทำไอ้ภารกิจอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นเรื่องอะไรผมเรียกงั้น โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับ goodbye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับถ้าเกมถ้าเกมนี้ไม่สู้ก็ต้องขอโทษนะครับวันนี้เกมจะเล่นอีกแล้วครับครับบ๊ายบาย